หิวข้าวเหรอ จะมาช่วยซักผ้า ใช่ไหม จะมาช่วยซักผ้าใช่ไหมใช่ไหมจะมาช่วยซักผ้าใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมจะมาช่วยซักผ้าใช่ไหม อืมจะมาช่วยซักผ้าใช่เปล่า ฮะซักเป็นหรือเปล่าล่ะ ฮะ ให้เครื่องมันซักดีกว่าเนาะ ฮะ จะมาช่วยซักผ้าใช่ไหม ฮะ หรือว่าหิวข้าวอืม จะมาช่วยซักผ้าใช่ไหมอืม ใช่ป่ะ จะมาช่วยซักผ้า จะมาช่วยซักผ้า ใช่ไหม จะมาช่วยซักผ้า ซักเป็นหรือเปล่าฮะ ซักเป็นหรือเปล่า เหมียว เหมียวเหมียวเหมียว ซักเป็นหรือเปล่า เหมียว เหมียวทางนี้เหมียวเหมียว ซักเป็นเปล่าล่ะผ้าน่ะฮะ ไม่เป็น ใช่ไหม ซักผ้าไม่เป็นใช่ไหม เดี๋ยวให้เครื่องซักผ้ามันซักให้เนาะ เสียงอะไร
Vad gör du?
เสียงอะไรอ่ะเหมียวเหมียว เหมียว
Pratar du med katten?
เหมียวไปแล้ว
Ha?
เหมียวเหมียว เหมียว
Mjau.
เหมียว เหมียวจะมาช่วยซักผ้า
Mjau.
เหมียว
Mjau.
เหมียว เหมียวเหมียว เหมียว
Han säger ju ingenting.
ไหนฮันเสียงเห็นจริง Han är trött.
Va?
Han är trött.
Känner du honom?
Han är trött.
Känner du honom?
Nej, jag känner inte. Han hungrig.
Ja.
เดี๋ยวรอก่อนนะ เดี๋ยวเอาข้าวให้กิน รอก่อนรอก่อน เห็นไหมเนี่ย เหมียวไม่ช่วยดูเลยเห็นไหมเนี่ยบ้านอ่ะ ฮะ เหมียวไม่ช่วยดูเลยนะ ฮะ ไม่ช่วยดูเลย เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม
Kom med en svart katt till.
Svart katt till อ๋อ
Oj. Har du sett den?
Ja, jag har sett förut.
Jag har inte sett den.
Så เนี่ย เหมียวอยู่บ้านยังไงเนี่ยฮะ อยู่บ้านยังไงเนี่ย หืม อยู่บ้านยังไงเนี่ยฮะ เหมียวเหมียวอยู่บ้านยังไงเนี่ยฮะ